เดียวได้ไหมอ่ะ
อะไรเหรอ มีเจมจิด้วยแหละ อะไรเจมจิ เจมจิ
เจมจิอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
อยู่ที่พีซื้อสองหน้า
อยู่ด้านนี้
เออช่างเอาเน็ตเอฟเก้าก่อนนะ
ต้องปิดฝั่งนู้น ปิดฝั่งนู้น
พับปิดพับ
พับครึ่งอ่ะ
ไม่ต้องไปเห็นหน้าเขาไง
ไม่ใช่มนุษย์มนุษย์
นี่ให้เห็นหน้านี่ไง
โอเค
จะดูมาไงถ้าไม่เกิดหนูเปิดอีกหน้า
ให้เห็น
โอเคงั้นนะได้ได้
ชุดเจ็ดเลยเหรอ
พับไปเลย
พับข้างหลังเออ
ง่าย
แม่
อ่านี่นะคะ
แล้วหันหันตุ๊กกล้องนะ
เน้นว่าจะไม่เน้นว่ายังไม่ออก
หน้าละเก้าสิบบาทเลย
ฮะ
หน้าละเก้าสิบบาทใช่ไหม
ก็เห็นคุณมีทวิตอยู่
หน้าเดียวเก้าสิบซื้อเถอะ
เมื่อกี้
ค่าสกรีน ค่าเสื้อค่าแต่งหน้าให้เธอเก้าสิบบาท
หนังสือดิฉันมีนิดเดียวเล่มละร้อยยังซื้อมาเลย
ไหม
ได้สองเล่มเลยนั่นน่ะ
อันนี้หลายคำอยู่เนาะ ได้กินน้ำฟรีด้วยในร้านนี้น้ำปกอ่ะปกนี้นะคะ ปกของเอาแล้วข้าวเขาไม่เลี้ยงคาราเวลคารินะคาราเวล คารินอส
คารินะเฮ้ยคอคอคอ
โอเคนะ เก็บ
เก็บโอเค
เดี๋ยว